ใส่เลยจ้าจุ่มใส่พริกสามเม็ดแล้วก็กระเทียมเนาะ แล้วก็พริกแห้งพร้อมพริกแห้งนี่ใส่ให้หอมๆนะจ้ะพริกแห้งพริกแห้ง <laughs> พริกแห้งใส่เพื่อความหอม แล้วใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย ได้แล้วนะคะใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ตามใจชอบนะมะเขือเทศมะนาว มะนาวนี่หนูใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเปลือกมะนาวมันจะได้หอมๆนะจ๊ะ ใส่เส้นมะละกอหน่อยนึงบ่มีกับบ่ใส่แล้วจ้ะ ปลาร้า กะเอานะคะใครชอบนัวก็ใส่เยอะไม่เป็นไร น้ำปลา น้ำมะขามเปียกค่ะ ยั่วใส่กันเลยค่ะตำใส่กันเลยนะคะเพื่อให้ผสมกัน อืม ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยนะจ๊ะ ไปเยอะๆเลยอาหารเพื่อสุขภาพ นั่นถ้าเกิดมีกุ้งก็ใส่กุ้งเลยนะจ๊ะ ถ้าใครมีกุ้งก็ใส่ลงไปตำไปเลยนะคะ ขนมจีน ตำคือตำซั่วบ้านเฮานี่แหละจ้าคือคล้ายๆว่ามีอย่างก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ถ้ามีอะไรก็ใส่ลงไปเลยตำเหมือนตำซั่วที่เมืองไทยที่บ้านเราเลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจุ๋มชุมแพมาอีกแล้วล่ะจ้ามื้อนี้สิมาเห็นอย่างรู้บ่ ตำหน่อไม้ฝรั่งอีกแล้วมื้อนั้นกินบ่สะใจมาเด้อจ้ามากินน้ำกัน มากินน้ำกันจ้า ก็มีอันกุ้ง กุ้งอยู่นี่หนูซื้อเป็นเป็นกุ้งที่แช่แข็งมาแล้วจ้าแต่อันสุกมาแล้วแล้วก็ขนมเส้น ขนมเส้นแล้วก็ radish หัวแดงบ้านเฮาผักกาด พริกหยวกพริกหยวกแดงพริกหยวกเขียว มาเด้อจ้าอุ้ยน้ำลายแตก อันนั้น หนู คลิปหนูเบิ้งหนูก็เฮ็ดต้นคลิปไปให้เบิ้งอ่ะเนาะว่าเฮ็ดจังไดมาค่ะ จกเลยเนาะบัดนี้ ชิมด้วยกันเลย โอ้ยขออนุญาต นั่งบ่คัก อืม อุ้ย แซ่บ เปรี้ยว หนูมักมักเป็นคนกินเปรี้ยวจ้ะแต่ว่า ก็ <laughs> น้ำลายแตก อืม อุปกรณ์ มื้อใดว่างๆสิมาเฮ็ดคลิปแล้วจ้ะว่ามาอเมริกาได้จังใด มาอยู่อเมริกาได้จังใดก็จะไปซื้อของอยู่ไสแน่ๆอันบกอหน่วยนึงน่ะแพงแพงนะจ๊ะตีเป็นเงินไทยก็สองร้อย สามร้อยแต่ว่าก็ต้องซื้อกิน เพราะว่ามันยาก อันไหนเขาหาแนวมาแจมๆได้อันไหนเขาหาแนวมาซั่วใส่กันได้ ก็เฮ็ดใส่จ้ะ อืม เพื่อนเจ็บแล้วก็ work from home เฮ็ดงานอยู่บ้าน ออกมากวนมื้อนี้บ่ได้มื้อนี้เราบ่ได้มากินข้าวเที่ยงนำ เมื่อเช้าก็เฮ็ดคลิปอันอาหารฝรั่งให้เพิ่งแล้ว French toast ก็กินหลายเทื่อบ่ได้ดอกยานอ้วนจ้ะ เพราะว่า น้ำตาลก็หลาย ขนาดใส่บ่หลายเด้ยังว่าหวานอยู่มื้อเช้านี่ ร้านเล็บก็ยังบ่ได้เปิด จักสิเปิดยามใด ผู้ว่าราชการรัฐก็บ่ได้ว่าจังใดว่าสิเปิดแต่ว่าแนวอื่นก็ค่อยๆทยอยเปิดมาแล้ว ขึ้นฮอดบ้านจ้ะขึ้นฮอดบ้านยามใดก็กินตำบักหุ่งไป กินไป เบิ่ง YouTube เบิ่ง YouTube หนังเรื่องนั้นหนังเรื่องนี้โอ้ เบิ่งเขาเจ้ากินป๊าดคือกินแต่แซ่บแท้ เอากับมันก็น่ามา ใช่อีหลี แซ่บ โอ้ย ขออนุญาตใส่มือจกบ่สะใจ อืม สะใจ ตอนนี้กินตำมะกอตอนมันอยู่เมกาไม่ได้กินตำมะกออุ้ยดีใจหลาย มันมีอยู่บ่ตำมะกอขายอยู่เมกาเนาะ คิดยากเด้บัดก่อนสิมา คิดยากหลายโอ้ยกูสิมีตำมะกออุ๊ยขออนุญาต <laughs> เอากูว่าซั่นนะ อืม สิมีบะกอให้กินบ่น้อนอนเนาะไปอยู่อเมริกา หามาสั่นหาร้านขายตำมะกอบ่มี แล่นไปชั่วโมงหนึ่ง ขับรถชั่วโมงหนึ่งน่ะจะออกไปฮอดอู้ อันฮอดเมืองหลวงกว่าเมืองหลวงอินเดียนา ไปหาซื้อบะกอ ได้มาหน่อยนึงยอมกินว่าซั่น ขึ้นฮอดบ้านเฮาหลาย ที่บ้านเป็นได้เนาะอยากคือ อยากกินแกงผักขี้เหล็กได้หัวหน้า หนูสิไปเบิ่งอยู่ตลาดอยู่เขาเจ้ามีผักขี้เหล็กขายบ่ อยากกินแกงผักขี้เหล็กจังเลยว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหลังสิมาบอกให้ฟังพ่อกับพ่อเจ็บเป็นยังไง สามีคนนี้ได้มายังไงเดี๋ยวสิเราสู่ฟังคลิปหน้าคลิปหน้า เราเบิ่งตอนต่อไปเรื่อยๆพ่อพระเอกได้ยังไง สุภาพบุรุษจุฑาเทพ โอ๊ยสิเว้าเรื่องหยังสู่ฟัง ว่าสิบ่เว้าดอก มื้อนึงเนาะขึ้นฮอดบ้านบ่เรียนขึ้นฮอดบ้าน อันนั้น ตอนหนูอันน้อยๆจากเท่าใดจำเอาจากจำอายุเจ้าของบ่ได้ตอนนั้น แม่พาไปหาจิ้งหรีดจ้าแม่พาไปหาจิ้งหรีดนะจ๊ะจิ้งหรีดมามาทำอาหารกินแลง <laughs> แม่พาไปหาจิ้งหรีดทำอาหารกินแลงไปกันหลายคนเด้ไปกันหลายคนแป๊บนึง อืม มันมัน กุ้งมาจากบ้านเฮาแหละจ้ะ เอาเอาต่อ แม่พาไปหาจิ้งหรีดพ่อกับแม่ พ่อกับแม่กับผู้เฒ่าหลายคนพากันไปหาจิ้งหรีด จะหาจังไดตอนตกแลงมาเนาะจ้ะหนูได้อัน อันได้จิ้งหรีดในกระคุน้อยน่ะแม่ ย่างนำก้นพ่อกับแม่ เดินเดินตามก้นพ่อกับแม่ไปอ่ะนะ พ่อไปหอดกันแท้นะเขาเจ้าก็ย่างขวบย่างขวบเจ้าของตัวน้อยก็มูเนาะสิบขวบสิบขวบเก้าขวบสิบขวบประมาณนี้จำบ่ได้โอ้ยบ่หวิดจ้ะยกขาบ่หวิด กะคุล่มทวนจิ้งหรีดเล่นอยู่หมดโอ้ตาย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 ลุงเงือเจ้าของหลาย ตั้งแต่จากนั้นเป็นต้นมาหนูจำได้ <laughs> อย่างหัวเจ้าของ จิ้งหรีดจินแรงโอ้ยโชคดีอันพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนาะเขาเจ้าก็ยุ้มให้คนละจุ่มสองจุ่มพอได้มาเฮ็ดออมกินแรงนะจ๊ะ บอกเรื่อง สมัยตะกี้เนาะ หนูก็บ่ค่อยได้ออกป่าออกหยังปานใดดอกเพราะว่าอยู่แต่บ้านออดแอบอะไร ใครดูพ่อกับแม่บ่ให้ออกปานใด ซากออกบ้านเฮ็ดอันกระคุจิ้งหรีดขว่ำนะแม่ จำได้เฮาทุกมื้อนี้ อืม บ้านเขาเป็นไงเนาะตอนนี้ คุณฮอดหลาย เฮ็ดคลิปติดตังหุ่งก็ย้อนขึ้นฮอดบ้านละบรรยากาศดีๆเนาะ อืม น้ำอยู่ข้างล่าง น้ำบักตำมะกออยู่ข้างล่างตุ้ยใส่ กุ้งตัวแง่ มาจ้ะ ตัวนี้จุ่มน้ำบักกอหน่อยนึงกัน อืม แซ่บ มื้อเช้าเฮ็ดอาหารมื้อเช้าเฮ็ดอาหารฝรั่ง กินบ่สะใจ เฮ็ดกินเองเลย อืม หอมเปลือกบักนาวห้วนโลด เอาตก อีกตัวหนึ่งจ้ะมามากินน้ำกัน ขอโทษ ขนมเส้นใส่น้ำตำบักกอ อืม มักสมมักสมมักนาวเกือบเป็นหน่วยเนาะ ยาวใส่เลย อืม อืม หวาน มาจะมากินน้ำกันพริกหยวก กัดลงตะคำหวานจ้วยแซ่บ อืม เนาะ อือหือน้ำตำมะกอกมะคอนอยู่พี่เบิด เอาตอนน้ำไม้มันมาซุปใส่น้ำกัน พอดี อู้สะใจ สดน้ำแล้วจ้ะใกล้หมดละ <coughs> สำนีก่อนนะคะเนาะ กินหมดแล้วโอ๊ยสะใจแซ่บพอใจแล้วบัดนี้ สาวจุ๋มชุมแพกะ เฮ็ดคลิปตำบัน ตำหน่อไม้ฝรั่งมาให้เบิ่งแล้วนะจ้า วิธีทำกะอยู่ต้นต้นคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าเกิดถ้าถูกใจก็กดแชร์ ฝากสับตะไคร้ฝากกดกระดิ่งให้จุ๋มชุมแพเนี่ยเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า